วันนี้น้องพริกก็แต่งตัวเป็นเอล
ทำไมต้องแต่งตัวเป็นเอลฟ์ด้วย
จะมาถ่ายแบบคุณแม่ค่ะ
เหรอ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการช่องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดค่ะ วันนี้น้องพริกก็แต่งตัวเป็นเอล
ทำไมต้องแต่งตัวเป็นเอลฟ์ด้วย
จะมาถ่ายแบบกับขนมของคุณแม่ค่ะ
เหรอครับ อ้าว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 แล้วคนนี้
น้ำแกงค่ะ
ใครบ้างคะเนี่ย
สวัสดีครับ ผมชื่อน้ำแกงครับบอกสิ
<laughs> เย่แล้วน้องน้องแกแต่งเป็นอะไรคะ
เอลเหมือนดูเลย
เอลเหมือนกันเลยเหรอโหอยากเห็นบรรยากาศจังเลย
เฮ้อย่าไปเปลี่ยนกันเลย
เอ้ยเดี๋ยวรอดูกันดีกว่า ดูมีอะไรบ้างตอนนี้มีพ็อปอะไรบ้างกำลังจัดเตรียมอะไรบ้างคะเนี่ย
ต้น christmas ค่ะ
มีต้น christmas แล้ว พร้อมไฟเฟยพร้อมทุกอย่าง
แล้วก็มี จะมีเด็กออกจากกล่องของขวัญ
ไหนกล่องของขวัญนี่ไงโอ้ยมีแบบมาใช่ไหมครับ
นี่
<laughs> รู้สึกว่าน้องตื่นเต้นมากเลยนะ
น้องตื่นเต้นนะ
ดูสิ เดี๋ยวรอดูเลยดีกว่านะคะเหลี่ยม
ค่ะ
จับไม้เซลฟี่เองละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวให้น้ำแกงไปเป็นชุดเป็นซาตี้หน่อยค่ะ
แซนตี้ที่ไหนเราก็เป็นเอลไง
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เฮดหน้าน้ำแกงเบลเลอร์เบอร์เตอร์เลยค่ะ
ตื่นเต้น เออน้ำแกงจะกินอีกแล้ว
แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจะเตรียมของค่ะแล้วหนูก็มีหมวกด้วยนะคะ
ตอนนี้พี่เบลกำลังจัดฉากอยู่ นี่นายแบบของเราวันนี้นะครับฮัลโหล แล้วก็นางแบบของเราวันนี้เน่ น่ารักกันทั้งคู่เลย ชุดราคาถูกจากโลตัส
เออ
<laughs> เออใช่ไหม
เออ
พร้อมแล้ว คราวนี้ product เรามีอะไรบ้างไหนไหนน้ำพริกมาโชว์สิเราจะมีคุกกี้โอ้โหดูคุกกี้สิทำคุกกี้อร่อยมากอร่อยไหม
หนูกินไปแล้วค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยค่ะหนูชอบรสไหนนะ
มีรสอะไรบ้างคะ
นูเทลล่าค่ะ
อือฮึ
อันนี้อะไรนะคะ
เอาถามปลาได้ไงปลาจะรู้ไหม
แม่นี้รสอะไรนะ
<laughs> พี่เบลได้ลองชิมยัง
ยังเลยครับยังไม่ได้ชิมเลย
โอ้โหพี่เบลพลาดมากอร่อยโคตรแอะได้กินแล้ว
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
ตอง
คุกกี้อ่าแมคคาเดเมีย
ชาเขียวนะคะอะไร
Red Velvet
Red เองค่ะลูก
Red Velvet chocolate chip
Red velvet
Red Velvet กับ chocolate chip ค่ะ น่ากิน
อ่ะคนแรกพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ลุยสิครับไปไหนพี่เบลดูแบบแล้วก็ถ่าย นี่นี่นี่โปรดิวเซอร์คอยคุมงานไหนสั่งงานสิ
มองกล้องอีกรอบค่ะมองกล้องนี่มองกล้องนี่ค่ะหนึ่งสองสาม
สั่งไม่สั่งงานเจ๊ดิ
มองกล้องลูกไม่ใช่มองตามองกล้อง
มองกล้องพี่มองกล้องพี่
สั่งการ
มองพี่เบลอ่ะมองมองกล้องพี่เบลมองกล้องพี่เบล
หนึ่งสองสาม
สั่งการดิ เก่งไหมเจ๊เก่งไหม
ไปก่อนนะ
เออเก่งนะเก่งนะ
เริ่มนะคะหนึ่งสองสาม
คุมคุมงานช่วยพี่เบล คุมงานคุมงานเจ๊คุมงานเจ๊
หนึ่งสองสาม
เจ๊ถ่ายรูปสวยๆหน่อยเจ๊คุมงานคุมงาน
กล่องสีขาว
นี่เสือหมอบเสือหมอบ
ก็คือ
เสือหมอบเบล เย้ชอบใจ ชอบใจเสือหมอบ ชอบใจ เดี๋ยวตาหนูมั่งแล้วนะ อันนี้โอเคมองกล้องมองพี่เบลเลย
หนึ่งสองสาม
มองหน้ากัน
หนูเรียกน้อง
เร็วเร็วน้าแกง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 
ยิ้มนะคะ
น้าแกงน้าแกง น้าแกง
น้ำพริกก็แอคไปเรื่อยสิลูก
ยิ้ม มามีมองกล้องไว้อันนั้นแหละนั่งไงกับน้องมองกล้องไว้นะเดินต่อน้าแกงน้าแกง
มองกล้องพี่ค่ะ
มองกล้องนู้นลูก
ได้ยิ้มแล้ว
นี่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  เหนื่อยไหมเหนื่อยก็ออกกำลังกาย เหนื่อยก็ออกกำลังกายก็ถ่ายเด็กนี่แหละพร้อมยังพร้อมยังมาเลย
พี่ถอยพี่ถอย
เฮ้เฮ้ เฮ้
แตงแตงแตง พี่ถอยพี่ถอย
ถอยไปอยู่ข้างหลังพี่เบล
พี่มา
เร็ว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 
และขี่รถไถนา เลยขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้อง หากเจ้ามา
โอ้โห คนหล่อคนหล่อ
ยืนขึ้นหน่อยยืนขึ้นโอ้โบไปแล้วเรียบร้อย
นี่ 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 อุ้ยอุ้ย
ทำโน้ตโน้ตข้างหน้าหน่อยลูกทำแบบเอาเอาแขนทำอย่างเงี้ยมองพี่เบล
จ้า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  เย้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 
มองกล้องพี่เบลลูกมองกล้องพี่เบลค่ะ
คนถ่าย
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเลยมองพี่เบลมองพี่เบลอย่างนั้น
กราบ
มองเลย
เลย
มาพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
ขาสวยๆหน่อย
มองกล้องพี่ค่ะ
เตียงไม่มีนอนมานอนตรงนี้
ไม่ใช่ค่ะกำลังจะถ่ายค่ะ
<laughs> นี่ถ่ายแบบ top แบบ top
น้ำแกงกำลังมานอนด้วย
น้ำแกงจะนอนด้วยใช่ไหมถ่ายกับเจ้ใช่ไหมครับ
อืม
อือพร้อมยัง
พร้อมยังแก
พร้อมยังอ่ะนอนกับเจ้ฝั่งนี้ เอ๊ะเอ้ยน่ารักจังเลย โอ้โห
เอาอยู่
จูบ เอาไม่เป็นไรจะจูบก็ช่างมัน เย้ อันนี้ล่อง่ายอันนี้ล่อง่ายเย้ อ่าเจ้มองเจ้ยิ้มเจ้มีให้กล้องเดียวยิ้มให้กล้องเดียวเลยเย้ยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้องแกงแกงเอ้ย เฮ้โกโก้โกโก้มาอ่ะน้ำพริกหันมามองหันมามองกล้องพี่เบลยิ้มหันมามองกล้องพี่เบลเย้เย้หันมามองกล้องพี่เบลยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มจับมือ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 นี่ฝั่งนี้เอ้เอ้ จับมือจับมือยิ้มยิ้มยิ้มเย้
ช็อตต่อไปเราจะถ่ายกับน้องเมย์เพ่เน่นะคะ
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรต้องถ่ายกับองค์พระพิฆเนศ
หนูจะทำแบบนี้ดูนะดูนะคะ ทุจ้า
คือจ้าองค์พระพิฆเนศเพราะว่าเป็น องค์ที่เรารักใช่ไหม
ตอนแรกหนูก็คิดว่าหนูนั่งข้างหลังแล้วน้ำแกงนั่งตรงนี้ แล้วก็น้ำแกงก็เอาหน้ามาตรงนี้แล้ว แล้วหนูก็แบบนี้แล้วก็จับมือกัน
เข้ามาลูกเออนั่นแหละอ่ะหนูก้มมากับน้อง เออเอาถีบองค์ซะแล้วถีบองค์ลอย
องค์พ่อค่ะขอโทษค่ะ
อะไรนะลูก
องค์พ่อค่ะขอโทษค่ะ
ทำไมอะลูก
น้องถีบ
เราไม่รู้เรื่องใช่ไหม อ้าวถ่ายกับพระองค์ไหนครับ
โอ้ พ่อ
พี่เบลมองก็พี่เบลนะเฮ้ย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 
อย่างนั้นแล้วแกงแกง แกง แกงนี่ไงเร็ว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 
ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะ
แต่ค่ะเป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะมีการน้ำแกงเลียแก้ม
เหรอคะโอ้ยหลายช็อตมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนที่ล่อนี่น่าจะเหนื่อยแล้วพี่เบลก็เพลียเลยตอนนี้ใช่ไหมหนูอ่ะยิ้มเก่ง
และผมก็ชอบด้วยนะครับ
เออ
แบบคือว่าสนุกมากเลยค่ะแต่หนูจะขจี้แก้มมากกว่าสนุก
เพราะอะไรอ่ะ
น้องเลีย
<laughs> ขอบคุณเร็ว
ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำพริกแล้วก็น้ำแกงด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ